ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีมอบรางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบที่พิเศษสุดนะครับก็คือการรับรางวัลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของรางวัลเลิศรัฐก็ว่าได้นะครับ
และในช่วงนี้นะคะดิฉันขอนำทุกทุกท่านนะคะไปรับชมวิดีทัศน์นะคะรางวัลเลิศรัฐความยาวสองนาทีขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ กองเชียร์ขอเสียงกองเชียร์หน่อยค่ะ นะฮะก็จะมาจากหลากหลายที่ด้วยกันนะทั่วประเทศเลยนะแต่คุณอภิรักษ์เห็นไหมฮะป้ายไฟยังเหมือนเดิมนะฮะไม่ทิ้งผู้เพื่อกองเชียร์มาครบนะฮะ
ครับ ครับ
นี่แหละค่ะความคึกคักนะฮะของทุกหน่วยงานนะฮะท่านวิษณุเห็นแล้วบอกนึกถึงเมื่อปีที่แล้วที่ Impact เมืองทองธานีก็อย่างนี้เหมือนกัน
และในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธีมอบรางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านวิษณุเครืองามประธานในพิธีซึ่งในปีนี้มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ รางวัล
วันคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ สี่จุดศูนย์ ระดับก้าวหน้าค่ะจำนวน สิบสี่ รางวัลได้แก่กรมพัฒนาที่ดินค่ะ
เดี๋ยวรอภาพสักครู่หนึ่งนะครับกองเชียร์นี่กรมพัฒนาที่ดินนะครับกรมพัฒนาที่ดิน
กองเชียร์มาแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐรายหมวดสามสิบสี่รางวัลได้แก่หมวดที่หนึ่งนะครับ องค์การนำองค์การและความรับผิดชอบต่อสังคมรางวัลแรกได้แก่
กองเชียร์มาพร้อมนะมาพร้อมนะ กรมพัฒนาที่ดินค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และลำดับต่อไปนะครับเป็นรางวัลบริการภาครัฐประเภทพัฒนาการบริการระดับดีสิบ สามสิบสามรางวัล ได้แก่
กองเชียร์
ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกรมพัฒนาที่ดิน ข้อมูลดินและการใช้ที่ดินออนไลน์ การบริหารราชการแผ่นดินแบบมีส่วนร่วมประเภทรางวัลสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วมระดับดีเด่นสิบหกรางวัลได้แก่ กรมพัฒนาที่ดิน ปลูกผักรักดินสร้างรายได้คืนถิ่นสู่ลุ่มน้ำท่า
และประเภทร่วมใจแก้จนนะคะซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานปยป มีผลงานที่ได้รับรางวัลระดับดีเด่นจำนวนแปดรางวัลด้วยกันคุณอภิรักษ์
ได้แก่สถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษกรมพัฒนาที่ดิน โครงการโคกจานแก้จนปลูกถั่วพร้าวบำรุงดินดีผลผลิตข้าวหอมมะลิเพิ่มพูน ประเภทรางวัลสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วมระดับดียี่สิบหกรางวัลได้แก่
กรมพัฒนาที่ดินค่ะคันนาพารวยช่วยขจัดภัยแล้งค่ะ ประเภทรางวัลผู้นำหุ้นส่วนความร่วมมือระดับดีสี่รางวัลได้แก่ โอ้กองเชียร์เยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> คุณคัมพีหงคำค่ะประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม พี จี เอส ตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
ต่อไปรางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประเภทรางวัล เลืองเรื่องลือขยายผลระดับดีจำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่
กรมนี้อย่าแรงตกเออไม่ตกจริง
<laughs> โอ้ไม่มีตกนะกองเชียร์ขนาดนี้ไม่มีตกนะ
กรมพัฒนาที่ดิน ปลูกผักท้องถิ่นหมอดินอินทรีย์วิถียโสธร
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณทุก คนทุกฝ่ายนะครับที่ทำให้งานนี้มาถึง นาทีนี้ได้ด้วยความสำเร็จ แล้วก็ยังสามารถรักษาความสนุกสนาน บรรยากาศเหมือนกับเมื่อครั้งที่เป็น old normal นะได้ทุกทุกอย่าง และขณะเดียวกันก็ได้ความปลอดภัย แล้วก็ได้หลักประกันว่าเราไม่ได้เป็นคลัสเตอร์ที่จะมาแพร่เชื้อโรคอะไรต่อไป
อืม
ขอบคุณคุณอภิรักษ์และคุณอนุมา ซึ่งผมว่าก็เหนื่อยพอกันกับกองเชียร์ แต่กองเชียร์เก่งมาก บางบางบางหน่วยผมว่าไม่แพ้ลิซ่าเลยนะฮะ
อ๋อ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ช่วยกันรักษาคุณงามความดีเหล่านี้เอาไว้ ที่สิ่งที่ต้องรักษาอันดับแรกก็คือว่าผลงานที่ท่านทำในการส่งเข้าประก
คือ ข้างๆไอ้ซุ้มประตูโค้ง
วดได้ ได้
เตอร์นะประตูที่เป็น
มาตรฐานต่อยอด แล้วก็นำไปขยายผลให้แก่ หน่วยงานเพื่อนๆของท่าน แล้วก็ช่วยกันชักชวนคนในหน่วยงานให้เข้ามาร่วมจิตร่วมใจในการทำงานเหล่านี้ต่อไปครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
มีน้องเตียงที่อยู่
ขอบคุณกพรที่จัดได้ดีมาก เกินกว่าที่ผมได้ได้คาดคิดเอาไว้ว่า ในในระบบ virtual นั้นท่านจะสามารถทำได้ถึงขนาดอย่างนี้ ผมว่าที่ที่หลังเนี่ยจัดมันอย่างนี้ตลอดไป
โทนี่ตอนแรกที่มาเป็น
<laughs> อ๋อ
กราบขอบพระคุณท่านรองนายกเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ